นี่แน่สวยครับ มาที่อาเดเยอาเดเย อาเดเยมาที่เดมเบ อาเดเยมาที่เดมเบ เดมเบหลอกล่อบอลติดเท้าดีมากนะครับเดมเบเล่หลอกล่อดูดิดูดิบอลติดเท้าดีจัดอะไปคนเดียวดูดิดูดิเดมเบเล่โอ้โหนี่คือเดมเบเล่ บี ที บี บวกเก้า ไปครับซูเล่ มาเช่โทรจานเอ๊ะ โทรจานทันโจให้มาที่อเดเยมี่พลิกลูกนี้หลอกล่อแล้ว power shot ด้วยขวาคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับวันนี้จุก็มีแนวทาง full team มาฝากอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ full team Dortmund นะครับมูลค่าทีม สิบสี่จุดห้า ล้านล้านนะครับเอองบกำลังสวยนะ สิบสี่จุดห้า นี่คือกำลังสวยได้ Dortmund ได้ Dortmund มาหนึ่งทีมนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับถือว่าเป็นแนวทางนะครับสิบสี่ล้านล้านได้อะไรบ้างนะครับได้เลวานดอฟสกี้ ซี ซี บวกแปด หนึ่งตัวนะ ดูดิ เลวานตัวนี้ก็ผมว่ายังเป็นตัวที่มั่นใจได้อยู่นะครับในการเล่น rank นะฮะเลวาน ซี ซี บวกแปดนะครับ ตัวที่สองคืออาเดเยมี่ครับตัวนี้เหมือนเขาน่าจะตีติดเองนะ อาเดเยมี่ wonder boy บวกแปดนะครับวิ่งทองนะครับวิ่งทองอาราม นะครับจบสกอร์หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับมีความคล่องมีความพลิ้วนะเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับอาเดเยมี่ปีนี้นะครับมาดูในส่วนของคู่ปีกซ้ายปีกขวานะครับก็เป็นเดมเบเล่ บี ที บี บวกเก้านะ ตัวนี้ก็ไม่เคยได้สัมผัสอะนะครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าปัจจุบันมันยังเล่นได้หรือเปล่านะไอเดมเบเล่ บี ที บี บวกเก้าปีนี้นะครับส่วนทางขวาครับเจ้าของทีมเลือกใช้เป็นมาโคหลอยนะฮะมาโคหลอย อาร์ ที เอ็น บวกแปดนะครับก็มาโคหลอยก็ก็น่าสนใจอยู่มีความคล่องความพิ้วนะเออความเร็วก็ดูจัดจ้านดีนะครับเดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับจุดเด่นสองเท้าว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนวิเซลนะครับวิเซล ยู ที กับก๊อปแก๊ปนะครับสองตัวนี้ก็ ก๊อปแก๊ปก็สองเท้านะ วิเซลก็น่าสนใจนะครับน่าจะเข้าปะทะมันๆอยู่นะครับสองตัวนี้ก็ก็ดูเล่นได้นะไอ้ก๊อปแก๊ปเนี่ยน่าสนใจไม่เคยจับเหมือนกันนะครับดูราคาก็ย่อมเยานะผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันนะครับในส่วนของแบ็กซ้ายนะครับก็เป็นอะไรอะกูเอโลอ่ะกูเลโล นะครับ อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กูเลโล กูไลโลนะครับ ยู ที บวกแปดนะครับ ก็ อยู่หลายทีมนะไอ้นี่ทั้ง Dortmund ทั้งบาเยิร์นนะครับ ล่าสุดอยู่บาเยิร์น นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาก็ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านนะครับ มาดูในส่วนของแบ็คขวานะครับโทรจานนะครับ เอ็ม ดี แอล นะฮะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ย นะครับ มันความเร็วมันดูจัดจ้านดีนะ เออราคา หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ความเร็วดูจัดจ้านดีนะครับ การเข้าปะทะก็ดูมีแววอยู่ น่าจะกังวลเรื่องลูกกลางอากาศนะครับ ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กนะครับ น้องเขาเลือกใช้เป็นเบนเซไบนี่นะครับ ยี่สิบสาม hard work กับ เอ่อซูเล่ ยี่สิบสาม ยู ซี แอล บวกแปดนะครับสองตัวนี้ก็ดูจากค่าพลังก็ ก็ดูดีนะ เรื่องการปะทะก็ไม่เป็นสองรองใครลูกกลางอากาศเนี่ยเหมือนเบนเซเบนี่จะดีกว่านะไอเนี่ยน่าเป็นห่วงลูกกลางอากาศดูดิ กระโดด ร้อยยี่สิบสองอ่ะอย่าเรียกว่ากระโดดดีกว่า เรียกว่าขย่งอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนผู้รักษาประโกนะครับ ก็เป็นโคเบลนะครับ โคเบล ยี่สิบสี่ อี พี บวกแปดนะ ตัวนี้ เอฟ พี สิบเจ็ด นะครับ ถ้าใครทำ full Dortmund เซตตามนี้นะครับ หรือว่าทำ full Dortmund ไม่ได้ feature ก็จะได้ โอ วี อาร์ บวกสาม เลี้ยงบอลบวกสาม ควบคุมบอลบวกสาม นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจูจะพาคุณผู้ชมไปชมความโหดเหี้ยมกระเทียมพริกไทย Dortmund ดอทใจดอทชไม Dortmund กันครับ ไปครับซูเล่ มาที่ โทรจานเอ๊ะ โทรจานทันโจให้มาที่อเดเยมี่พลิกลูกนี้หลอกล่อแล้ว power shot ด้วยขวาคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน ไปครับกรอบ กรอบแก๊ปให้มาที่มาโครอยส์มาโครอยส์ไปที่อเดเยมี่โอ้โหหลอกล่อครับอเดเยมี่หลอกล่อหนึ่งสองสามสี่ให้เข้ากลางมาที่วิทเซลเซลวิทหลอกล่อครับล่อหลอกหลอกล่อล่อหลอกเดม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  เดม เดมเบเล่ครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวย วิเซลครับหลอกล่อก่อน หลอกล่อปุ๊บอเดเยมี่ หลอกล่อตามไปครับพลิกหลอกล่อพลิกหลอกล่อล้อหลอกล้อหลอกหลอกล่อแล้วก็กดด้วยขวาคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน ไปครับมาที่อเดเยมี่อเดเยมี่ผิวจัดผิวจัดผัดจิ้วเฮ้ยผิวจัดผัดจิ้วอเดเยมี่เพื่อนฮัลโหลผิวเกินหรือเปล่าแล้วกดด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน เฮ้ย เลยครับซูเล่ มาที่กรอบแกร็บกรอบแกร็บออกมาที่เลวานเลวานมาที่เดมเบเล่เดมเบเล่มาที่เลวานเลวานคืนเดมเบเล่เดมเบเล่บอกว่าฉันขอคืนให้แกนะเลวานแล้วก็ปาดเข้ามาลูกนี้อเดเยมี่พร้อมเข้าฮอตครับคุณผู้ชม เราตาโลมาติเนส สองเท้า สวยครับแล้วก็โดอ้วน ยู ที ครับถ้าเป็นไปได้ จัดได้เลยครับเก่งแน่นอนถ้าสำหรับผมนะ โอ้โหแล้วดูเลวานฝังดิเรียกว่าฝังเลยลูกเนี้ย ผมจะรู้พร้อมทุกคนนะเอาจริงๆอ่ะทุกอย่างคือผมจะรู้พร้อมคุณผู้ชมทางบ้านเลย นะครับ ไปครับมาโคร้อยมาที่วิเซลเวลซิส วิเซลเวลซิสมาที่เลวานเลวานมาที่ก๊อปแก๊ปก๊อปแก๊ปให้มาที่เลวานเลวานกดด้วยซ้ายคมๆอีกแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้าน เดมเบเล่ เดมเบเล่มาที่เคเลโล วิเซล เอ้ย สวยยังได้อยู่อเดเยมี่พลิกหลอกล่อหลอกล่อพลิกหลอกล่อแล้วกดด้วยซ้ายคมๆครับนี่คืออเดเยมี่วันเดอร์บอยบวกแปด สวยครับมาโคร้อย มาที่วิเซล วิเซลมาที่เลวานเลวานอันที่อเดเยมี่แล้วให้ส่งต่อกันมาแบบสวยๆเลวานก็จบสกอร์ลูกนี้ไม่มีพลาดจ้า รับแกร็บมาที่เลวานอาเดเยมี่ ให้มา ส่งแบบเพลินๆส่งแบบเพลินๆให้มาอาเดเยมี่อาเดเยอเดเยเมเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ และเลวานก็ลุกขึ้นมาต่างหากเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม สวยครับ ดักได้ ดักได้แบบสวยๆทำชิ่งหนึ่งสองสามสี่พลิกหลอกล่อลูกนี้อเดเยมี่ลองซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวัสดีครับพี่สิริชัยสวัสดีครับ สวยครับซูเล่ ซูเล่มาที่ก๊อปแก๊ปก๊อปแก๊ปมาที่เลวานเลวานมาที่ลานเวเฮ้ยเฮ้ย ไปครับเลวานมาที่ลานเวลานเวมาที่เลวานและลูกนี้เลวานปั่นด้วยขวาคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน นี่ไงก๊อปแก๊ป ยังได้อยู่โทรจานมาที่เลวานเลวานหลอกล่อเลวานมาที่ก๊อปแก๊ป วิเซล มาโครอยส์มาโครอยส์ มาเชียวิเซล วิเซล วิเซล วิเซลมาที่เลวานโอ้โหเอ้าอเดมี่มั่วมั่วแต่ทั่วถึงอยู่ครับคุณผู้ชมทางบ้าน และลูกนี้เป็นลูกสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้านเปิดเข้ามาลูกนี้อเดเยมี่เอาให้ครับโขกเน้นๆโขกเน้นๆนี่แน่สวยครับ มาที่อเดเย อาเดเย อาเดเยมาที่เดมเบ อาเดเยมาที่เดมเบ เดมเบหลอกล่อบอลติดเท้าดีมากนะครับเดมเบเล่หลอกล่อดูเด้ดูดิบอลติดเท้าดีจัดอะไปคนเดียวดูดิดูดิเดมเบเล่โอ้โหนี่คือเดมเบเล่ บี ที บี บวกเก้า เรียบร้อยมีใครอยากได้อเดเยมี่วันเดอร์บอยบวกแปดไหมครับ เจ้าของทีมมันไม่อยู่อ่ะ ไปครับเกเรโล เกเรโลมาที่เลวานมาที่ก๊อปแก๊ปก๊อปแก๊ปปั่น นี่คือก๊อปแก๊ปยี่สิบสาม hard work ครับ ก๊อปแก๊ปมาที่อเดเยมี่อดิเยเมอเดเยมี่เฮ้ย ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปครับเฮ้ยเฮ้ยเจอสไตล์บอลสเปนเฮ้ย จุดโทษดิบอลสเปนอย่างนี้จุดโทษดิ และลูกนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟซาครับ ขยับนิดเดียวแล้วก็จุจิจุจิเข้าไป ไปครับวิเซล มาที่เดมเบเล่ เดมเบเล่มาครับอาเดเยมี่ อาดิเยเม อาเดเยมี่อาดิเยเมจบด้วยขวาคมๆครับคุณผู้ชมจุกรู ไปครับเกเรโล เกเรโลไปที่ เดมเบเล่ มาที่ วิเซล อาเดเยมี่ครับอาดิเยเมให้มาลูกนี้เลวานล้ำไหมล้ำไหม ล้ำไหม ล้ำไหมจ๊ะ ล้ำไหมจ๊ะถ้าไม่ล้ำก็หวดด้วยซ้ายเข้าไปสิจ๊ะ มาครับเกเรโลเปิดมาลูกนี้เลวานจักรหย่อนอากาศลูกนี้เข้าไปครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับอาเดเยมี่มาลูกนี้ power shot อัดเข้าไปคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน และลูกนี้มาโคร้อยเปิดมาเบนเซไบนี่มงจ่อๆเข้าไปครับคุณผู้ชมถึงบ้าน เฮ้ยเอา เอาแล้วครับด้วยความขยันของมาโคร้อยอาเดเยมี่อาเดเยมี่หลอกล่อ อาเดเยมี่กดด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน นี่แน่กิเลโล เอาครับมาที่เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้เลวานให้มาที่เดมเบเล่เอาแล้วครับเดมเบเล่ลูกนี้คุณผู้ชมเดมเบเล่หลอกล่อหลอกล่อล้อหลอกให้มา อาเดเยมี่จับและก็หมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาซัดด้วยขวาเข้าไป ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมทางบ้านสำหรับฟู ดอทมุน ดอทใจ ดอทชมัย ดอทมุนในงบ สิบสี่จุดห้า ล้านล้านคุณผู้ชมเอ้ย เลวานก็ยังเป็นเลวานนะครับผมยังมองว่าเลวานตัวนี้มันยังแบกได้อยู่นะครับทั้งเรื่องการจบสกอร์เรื่องความแข็งแกร่งเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศเลวานตัวนี้จบสกอร์นอกกรอบปั่นไกลคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน นะฮะเป็นตัวที่ผมว่า very good นะครับเลวานยังเป็นตัวที่เล่นได้เสมอนะครับอาจจะไม่เร็วมากแต่ผมว่าเรื่องการจบสกอร์นี่คือต้องยกให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งเลยสำหรับเลวานซีซีนะครับในราคา สามจุดสอง ล้านล้านนะครับมาดูในส่วนของอาเดเยมี่หน่อยไอตัวเนี้ยหนึ่งเลยความเร็วมันจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วสองที่น่าตกใจคือเรื่องของการจบสกอร์ผมว่ามันจบคมมากอะทั้งซ้ายทั้งขวาคือมันถนัดซ้ายนะนะครับตอนผมเล่นนะผมเข้าใจว่ามันถนัดขวาตลอดนะแต่ว่ามันถนัดซ้ายนะครับเท้าขวาก็ไม่แย่ นะครับหาช่องดีมีความเร็วนะครับมีความผิวไหวดั่งสายน้ำนะครับตัวนี้ก็ เจ้าของตีติดเองอะ่ะผมไม่น่าผมว่าไม่น่าจะขายนะผมว่าเก่งไอตัวนี้เก่งเลยนะครับในส่วนของเดมเบเล่กับมาโคลอยนะครับก็เป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดทางริมเส้นนะครับส่วนเดมเบเล่เนี่ย ได้ข้อดีคือเร็วนะครับเร็วสองเท้าข้อเสียคือแบบชนใครไม่ได้อะนะครับเหมือนแบบพร้อมจะปิวอยู่ตลอดเวลานะครับแนะนำว่าอย่าไปเอามันไปเบียดกับใครนะครับถ้ามันวิ่งไปแล้วก็กระชากไปเลยไม่ต้องเอามันไปเบียดนะครับลุยเต็มที่นะครับส่วนมาโคร้อยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะ ซ้ายขวาการเปิดบอลนะครับผมว่าโอเคนะครับสมดุลอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ผมว่าก็ยังเป็นมาโคร้อยที่ยังเล่นได้อยู่นะครับในราคา สองจุดสอง ล้านล้านกับ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนะครับในส่วนของวิเซลกับ กับก๊อบแก๊ปนะครับวิเซลกับก๊อบแก๊ปนะฮะนี่วิเซลกับก๊อบแก๊ป นะครับผมก็มองว่าก๊อบแก๊ปอะปั่นไกลดีมากนะ ผมเอามันปั่นจากปั่นจากแถวสองบ่อยอยู่นะครับเออผมว่ามันเป็นตัวที่ยิงไกลดีครับก๊อบแก๊ปอะแต่สิ่งที่ไม่ดีเลยคือเกมรับ นะครับแล้วก็ความอืดอืดอาดยืดยาดนะครับผมว่ามันเหมาะกับกับกลางธรรมชาติอะ จับไปยืนกลางรับมัน มันต้องคุมมันดีๆนิดนึงอะนะครับต้องต้องต้องสวิตช์ตัวดีๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เข้าปะทะไม่ค่อยแน่นแต่ว่าข้อดีเลยคือเรื่องของการยิง นะครับยิงไกลอะไรพวกนี้ผมว่ามันโอเคเลยอะนะครับส่วนวิเซลก็เน้นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับวิเซลตัวนี้เกมรับผมให้ very good เลยนะครับเกมรุกผมก็มีบางจังหวะที่เหมือนจะจะได้ power shot สวยๆแต่ว่าโดนสกัดดาวรุ่งไปก่อนแต่ผมว่ามันยิงแรงนะครับถ้าใครชอบ power shot ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะได้ทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับส่วน กูเลโลนะครับกับโทรจานนะครับสองตัวนี้ก็ เป็นแบ็คเหมือนเป็นแบ็คเติมเกมบุกซะมากกว่าเนาะ เออเพราะว่าเขาเล่นเกมบุกดีทั้งคู่เรื่องการเปิดบอลการแบบ ความเร็วในการขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าเกมรับมันก็พอได้ในระดับหนึ่งแหละนะครับสองตัวเนี้ยข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของลูกกลางอากาศ นะครับการกระโดดเวลาป้องกันลูกคอสมาเนี่ยถ้าได้ไปประกบตัวเนี่ยปล่อยจอยเลย นะครับมันกระโดดไม่ได้เลยอ่ะมันแย่งอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเกมรับในภาคพื้นดินผมว่าโอเค นะครับสองตัวนี้เล่นได้นะครับในราคาที่ย่อมเยาก็ไม่ย่อมนะก็เยอะอยู่นะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับซูเล่กับเบนเซไบนี่ผมว่าเบนเซไบนี่อ่ะโอเค ผมว่าไอ้ซูเล่ตัวนี้มันก็ มันตัวใหญ่อ่ะแต่ลูกกลางอากาศมันไม่ได้เว้ยคนดู มันร้อยยี่สิบสองอ่ะมันโดดมันโดดยังไงอ่ะเรียกว่าไม่ได้โดดเลยดีกว่า แต่ว่าภาคพื้นดินอ่ะมันชนแน่นในตัวเนี้ยกลายเป็นว่าเบนเซไบนี่เนี่ยมันเป็นตัวแบกซะมากกว่าเนาะ ผมแนะนำไปใช้พวกฮุมเมลนะเก็บตังเอา ยู ที อะไรอย่างเงี้ยผมว่า very good ถ้างบไม่ถึงพวกชาร์ลอตเตอร์เบกอะนะครับ สองตัวนี้ก็ ราคาก็ย่อมเยาเป็นกองหลังที่ราคาดีนะครับเบนเซเบนี่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับและผู้รักษาประตูครับโกเบล ยี่สิบสี่ พี แอล ก็ไอตัวนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูที่มีค่าพลังดีอยู่ละ ใครที่บังคับโกก็จะเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ